สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Nissan Almera นะครับ ประมาณปี 2015 ดอกกุญแจหายหมดนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นกดปุ่มสตาร์ทนะครับ สังเกตจากปุ่มสตาร์ทตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มสตาร์ท กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมนะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังกดรีโมทใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนผ่านระบบ OBD นะครับ ไม่รื้อไม่ถอดนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer ระบบ Smart Key เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตตรงหัวข้อ Number of Key BCM 1 นะครับ ปัจจุบันนะครับ กุญแจที่สตาร์ทรถได้ก็คือกุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนกุญแจที่หายไปนะครับรีเซ็ตให้เรียบร้อยครับ จะนำมากดรีโมทนำมาสตาร์ทรถไม่ได้อีกต่อไปนะครับ อันนี้ก็กุญแจรีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกเปิดนะครับรีโมทก็แท้ศูนย์นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถนิสสันรุ่นท็อปสุดกดปุ่มสตาร์ททำกุญแจรถหายหมดนะครับ หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 0826166655 นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ